ได้เวลากินอาหารกันแล้ว ว้าว อร่อยกันไหมอร่อยกันไหม อิ่มยังเย้ยกดอีกทีลูกเหมือน ยังกินกันไม่ครบเลยกดอีกทีนึง ความจริงมันเป็นเครื่องให้อาหารอัตโนมัตินะครับ แต่ไอ้พวกนี้มันหิวได้ทั้งวัน โอเค อิ่มกันแล้ว ตัวนี้ชื่อว่าดอลลี่ เอ้ยดอลล่าตัวนี้ชื่อว่าดอลลี่ ไอตัวเหลืองนี่ชื่อว่าเยลลี่ <laughs> ส่วนไอ้นี่ชื่อว่าเยลโล่ <laughs> เดี๋ยวมีแรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้อมเหลืองชื่อว่าแรมซี่ ส่วนตัวนี้แดงจัดชื่อว่า แลมโบ กินี่ ตัวอื่นไม่ได้ตั้งชื่ออันนี้5สี อันนี้5สีนะครับ ผมส่องดูมันก็มี2สีนะ เขาบอก5สีไอ้นี่จำชื่อไม่ได้ นะไอ้นี่เอเลี่ยน เอเลี่ยนมีเอเลี่ยนอยู่3ตัว นี่เอเลี่ยน หน้าตาเหมือนเอเลี่ยนจริงอ่ะนี่ก็ เอเลี่ยนแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ เอเลี่ยน เยลลี่เยลลี่น่ารักนะเยลลี่ ตามภาษาคนรักปลารักน้ำรักปลาแต่ไม่ได้ใช้ซากุระ บ๊ายบาย